สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาแชร์ประสบการณ์ นิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า รุ่นนี้ไม่ไม่ได้ถอดบ่อยๆนะครับ ก็คืออย่างอย่างว่าแหละคือตัวฝาหน้าผม เพิ่งรับงานได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ พอเจอเจอรุ่นรุ่นนี้ไปนะครับเป็น L LG นะครับแปดกิโลอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้บอร์ดระเบิดนะครับ บอร์ดไหม้โมดูลเสียโมดูล ไหม้ไปเลยนะครับ แล้วก็ ไหม้ รอบข้างไปด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งบอร์ดนะครับ ที่นี้นะครับปัญหาคือแบบ อ่าเส้นผมบังภูเขาอะนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นๆหรือว่ารุ่นเก่าๆเนาะหรือบางรุ่นนะ มัน มันจะมีฟิวส์นะครับ จะมีฟิวส์อยู่ข้างประตู หรือว่าอยู่ตาม ตามที่สายไฟพันพันไว้นะครับ ตรงเนี้ย พันอยู่ข้างในนะครับ เป็นกล่องฟิวส์แต่ว่ารุ่นนี้มันจะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มีฟิวส์อยู่ข้างๆเนี่ย นะครับ และก็นะครับ และก็ รุ่นนี้มีหม้อแปลงอยู่ข้างๆนะครับ เวลาซื้อ นะครับผมให้ดูตัวเขานะ อันนี้เซ็งเลยนะครับ เวลาซื้อนะครับ อันนี้ตัวเก่านะ เวลาซื้อ มันจะไม่แถมหม้อแปลงมาให้นะครับ มันจะไม่แถมหม้อแปลงมาให้ ทีนี้ ถ้าเราอะ ถ้าเราลืมนะครับ ถ้าเราลืมไปนะครับ ว่ามันมีหม้อแปลง อ่ะ เราก็จะเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ คล้ายๆกับไอตัวโตชิบ้านะครับอินเวอร์เตอร์เนาะมันจะมีหม้อแปลงโหลดโหลดไฟอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ นะครับ ทีเนี้ยมันจะมีแจ็คตัวหนึ่งเนี่ย เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะ เป็นแจ็คที่เสียบกับหม้อแปลงนะ เป็นหม้อแปลงมันจะมีแจ็คนะครับ แต่ว่าแจ็คตัวเนี้ยมันจะเหลืออยู่ เราก็สงสัยนะครับว่ามันมันเหลือไว้ทำไมนะครับ อ่า อันนี้คือผมผมไม่ได้ดู ผมนึกว่ามันจะเหลือไว้เหมือนจุดจ้ำจุดอะไรจุด test ต่างๆนะครับ อ่า จุดโปรแกรมจุดอะไร เหมือนจุดที่มันเหลือไว้นะครับ ก็คือบอร์ดใหม่นึกว่ามันจะแถมตัว หม้อแปลงมาให้ด้วยนะครับ คือลืมลืมไปเลยนะครับ ว่ามันมีหม้อแปลงนะ ทีนี้ก็ไปรื้อสายไฟหาฟิวส์นะครับ ข้างหน้าหาฟิวส์ไม่เจอ ก็มาสงสัยไอ้สายนี่แหละมันคือสายอะไร นะครับ มันคือสายอะไรกันแน่นะครับ
อืมอันนี้
เนี่ยสายหม้อแปลง ของใหม่มันไม่แถมหม้อแปลงมา
อื
ผมก็ไปไล่วัดไฟนะ วัดไฟตรงเนี้ย ไฟเข้า มัน มันมาที่สายตัวนี้พอดี เอ๊ะ ตรงเนี้ยสายสองเส้นเนี้ย สายสีขาวเนี้ยมันต้องต่อกับฟิวส์แล้วก็ต้องต่อไฟเข้า แต่ว่ามันหาฟิวส์ไม่เจอไง ข้างหลังก็ไม่มี ข้างหน้าก็ไม่มี <laughs> เนี่ย คือตอนแรกประกอบเสร็จหมดแล้ว <laughs> จะลองเปิดไม่ติด คือแบบโห เซ็งมากนะครับ เดี๋ยวต้องพัน พันเทปแล้วก็ประกอบใหม่ <laughs> อันที่จริงไม่มีอะไรเลย ลืม ลืมว่ามันมีหม้อแปลงตัวนี้ เปิดไม่ติด เอ๊ะ สุดยอดเลยนะครับ เละ <laughs> งานนี้รื้ออีกยาว ต้องประกอบอีกยาวนะครับ รื้อไปหลายจุดอยู่ ประกอบจนเสร็จหมดแล้วนะ เมื่อกี้จะปิดฝาอยู่แล้วเชียวนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด ที่ไหนได้ลืม ลืมเสียบหม้อแปลงนะครับ ก็เผื่อ เพื่อนๆนะครับ เจอ แนวนี้นะครับ หรือว่าเจอเครื่องนี้มานะครับ ก็เป็น เตือนใจนะครับ คลิปเตือนใจนะครับ เผื่อได้ดูคลิปผมเนาะ ก็จะจะได้เอะใจนะครับ สำหรับบางท่านที่แบบ เคยทำทำประจำนะครับ ก็คงจะอ่าหัวเราะนะครับ ว่า ลืมใส่ได้ไงวะ <laughs> คือเราเราไม่ได้ทำประจำนะครับ เราไม่ได้เอะใจหรือว่าเรา อ่าไม่คุ้นเคยกับตัวนี้นะครับ อ่าคือเพิ่งทำใหม่ๆเงี้ย มันก็เป็น อ่ากัน หลายๆคนนะครับ ก็ประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์นะ ก็ การเสียเวลาตรงนี้ก็ได้เป็นค่าประสบการณ์ไปนะครับ ไม่ไม่เสียเปล่าเนาะ เสียเวลาจะได้ประสบการณ์นะครับ ได้จำจำไปตลอดแน่นอนตรงเนี้ย นะครับ ทีนี้ก็จะไม่ลืมละไอ้เครื่องแบบนี้เนี่ย มันต้องมีหม้อแปลงเหมือนกับไอ้ ตัวฝาบนเหมือนกันนะครับ ตัว ฝาหน้านี่นะครับ โอเคครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ อ่า เผื่อใคร จะได้เจอแบบนี้นะครับ อย่าลืมเอะใจ มันมีหม้อแปลงด้วย โอเคครับ